เริ่มเลยนะ ก็คิดคิดมากครับ แล้วเรามาลองคำนวณยาวๆเลยนะ วันนี้มันต้องคำนวณเยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ของรางวัลอีกเนาะ แล้วก็ของที่ได้อีกสารพัดตุปะตุปิเลยนะครับ เยอะพอสมควรอะการัดตัวเล็กนะครับ เลเวล แปดสิบเอ็ด แบบไม่มีปาร์ตี้ ไม่เซิร์ฟผมมีหนังอินเดียแล้วครับ แอบเดินตามเนียบเนียนเนียนแล้วหลบตามมุมพอยิงก็หลับ <laughs> จริงเหรอ จริงเหรอ ผมบอกแล้วกิจกรรมนี้ต้องมีอะไรตลกตลกออกมา เมื่อวานบอกว่าอะไร เอาตัวเด็กมายิงแล้วเอาตัวหลักล้านจะโดนแบนไหม <laughs> เออว่ะ โอ้ เออ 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 น่าสน เอา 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 เอาอย่างเงี้ย เราชอบหาช่องโหว่ไปเดี๋ยวพวกเราคนในช่องก็จะเป็นอย่างกันอย่างเงี้ย เนี่ย ช่องเราเดี๋ยวนี้มันก็จะแบบเนี้ย เอาตัวเด็กมาไปยิงก่อน แล้วตัวหลักยิงแค่กระสุนอันเดียว <laughs> ไปดูก่อนว่าเราได้เท่าไหร่ โอ้โห ได้สี่สิบ แปดสิบ โอ้โห เอเวอเรสต์เป๊ะเลย เห็นไหม ใช่ไหม สองพัน ผมได้สี่สิบ สี่พัน ก็ต้องได้แปดสิบ ประมาณนี้ เอเวอเรสต์ ถ้า เจ็ดถึงสิบสาม ใช่ปะ มาแต่มันลุมยิงกันได้นะ เลือดไอ้ Golden Polling มันเท่าไหร่นะ ห้าหมื่น ใช่ป่ะ ดอกละ เจ็ดถึงสิบสาม สมมติดอกละสิบละกัน เฉลี่ยเฉลี่ย ห้าพัน ดอก ถูกป่ะ ถึงจะตายตัวหนึ่งอะ ห้าพัน ดอก ไอ้นี่ ร้อยดอก ได้ ห้าหมื่น <laughs> สภาพ ห้าพัน ดอก นี่คือ average นะ ห้าพัน ดอก หนึ่งร้อย ดอกหาร หนึ่งร้อย เข้าไป คูณกับ ห้าหมื่น สองล้านห้า ถ้า last shot อะคือมันได้ของเลยเห็นปะ เขาบอกว่าบอสเกิดทุกต้นชั่วโมงนะ เดี๋ยวโกแองน่าจะใกล้เกิดแล้วว่าโกแองอีกสิบนาทีใช่ไหมเพื่อนๆบอกว่า on the hour ใช่ป่ะ คือทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนาะ เฮ้ย ถ้าทุกๆหนึ่งชั่วโมงจริงนี่ของมันไม่เกินเหรอวะ ไอ้นี่อ่ะ ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ใส่เลยละกัน ลองตีดูละกัน อืม เฮิบเฮิบ เออ เฮ้ย อ๋อ ต้องลงมอไซค์ก่อน ใช่ มีคนบอกละ อุ้ย อ่า ยิง ได้อะไรอ่ะ อ่า ได้สิ่งที่ต้องการ เฮ้ย ปกติมันดอกเดียวแตกเปล่า เชฟไปรัดใครเปล่า แล้ว เฮ้ย ขอโทษ เฮ้ย ขอโทษ ไม่รู้ ร้านขอโทษด้วยเด้อ อ่ะ ไปดูของที่แรกกันดีกว่า ว่าอะไรที่น่าแลกสำหรับคนทั่วๆไปแล้วกันนะ อันนี้ครับ ที่ผมมองว่าไม่ว่าใครก็ตาม ผมว่าอาชีพนักธนูทุกคนต้องเอานะครับสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้ Snow Little Angel นะครับ บวก Dex สาม เป็นสิ่งเดียวที่บวก Dex อยู่ตรงหลังด้วย Int ไม่มี Strength ไม่มีนะครับ ตอนนี้มา Dex ก่อนบวกสาม เยอะด้วย ต้องเอาด้วยประการทั้งปวงครับ ห้ามพลาด อาชีพพระก็อาจจะต้องเอาด้วย เมจก็อาจจะต้องเอาเหมือนกัน เพราะว่าไปลดค่า Haste ได้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลย ว่าจะเอาหรือไม่เอา ก็อย่างเช่นตัว Costume ก็อันนี้คือชุดคริสต์มาสนะครับกับสีแดงกับสีฟ้านะครับเป็น costume แล้วก็มีหมวก Angeling ด้วย อันนี้ก็ได้จากกิจกรรมคริสต์มาสเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนตา มีอันนี้ครับที่น่าสนใจก็คือตัว หูแองนะครับเป็นปีกนะครับสวยดีเหมือนกันสีขาว แล้วก็ตัวอันนี้ไร้สาระนะ ดาวติดแก้มไม่เห็นหรอกนะ ใส่ไปก็มองไม่เห็นอ่ะทีนี้ครับ ผมบอกแล้วว่าอันนี้น่าจะสนใจใช่ไหมทีนี้อันเนี้ยใช้อะไรแลกนะครับ ไอตัว สีม่วงๆนะใช้อะไรแลกเอาไปดูกันนะครับ ใช้กวางกับใช้เบล กวางกับดิ่ง เผอิญโชคดีที่แลกง่ายที่หาง่ายก็คือ drop จาก สี่ ตัวล่างสุดอ่าเป็นตัวที่ tier ต่ำสุดนะครับ ใช้กระสุน star หรือจากการ burn โอดินก็จะยิงแล้วมันก็จะ drop อ่ะวันหนึ่งนะครับ เรามี สองพัน โอดินถูกไหมมันจะเท่ากับ สี่สิบ ดาวตัวเล็กเฉลี่ยเลยเนี่ย ยิงทั้งหมด สองถึงสาม ที ตัวเล็กเนี่ยคือแถวที่สี่นะ ตัวเล็กแถวที่สามแล้วกันนะ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจเนาะแถวที่สามนะครับ คือ ตัวก่อนตัวเล็กตัวเนี้ยแถวเนี้ยอ่าตัวเล็กตัวไอ้พวกไอ้ดิวลิงอะอะไรพวกเนี้ยนะ มันจะเฉลี่ยยิงทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามถึงห้า ทีนะโดยประมาณกระสุนหินได้อีกสิบห้าลงดันได้อีกเก้ากระสุนคริสตัลล่าบอส เอ็ม วี พี อีกเข้าร่วมได้ดาว top สามได้หินเอาสายฟรีเอาสายทั่วๆไปแล้วกันเนาะเข้าร่วมได้ดาวนะฮะก็ตามนั้นเนาะสองชิ้นต่อหนึ่งตัวมีทั้งหมดสามรางวัล rare ก็ตกประมาณหกชิ้นต่อวันแล้วกันนะดาวนะนะครับเฉลี่ยคร่าวๆนะเราได้กระสุนจำนวนเท่าไหร่ประมาณนี้เนาะกระสุนที่เราได้ทั้งหมด ต่อวันอันนี้ในกรณีที่แบบ ยิงทุกตัวได้ของทุกตัวนะอ่ะเดี๋ยวลองมาลองมาบวกเล่นๆดูดิคร่าวๆคร่าวๆนะสิบเจ็ดบวกแปดบวกเจ็ด เบ็ดเสร็จเลยเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ประมาณสามสิบสองตัวอ่ะ Snow Little Angel เราก็จะใช้เหลือแค่กี่วันแล้วเนี่ย สามวันอ่าดูดีดูดีจากของรางวัลที่เราได้มาทั้งหมดนะสามวันมันจะเหลืออีกประมาณสี่วันสี่วันได้แบบนี้แบบเดิมได้สามอีกสามสิบสองชิ้น สามสิบสองคูณสี่แบบตัวล่างสุด จะได้มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดชิ้นอ่ะก็คือไอตัวต้นไม้ถุงเท้าแล้วก็กระดิ่งกับกวางรวมกันเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดชิ้นเราได้มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่ามันน่าจะมีโอกาสลุ้นได้อีกอันนึงนะ ได้สองชิ้นอ่ะคือพอเราแลกไอ้นี่ไปใช้กระดิ่งกับกวางไปปุ๊บอีกอันนึงเราจะต้องใช้เป็นต้นไม้กับถุงเท้าอ่ะ เออถ้าเกลือปุ๊บไปได้ซ้ำอันเก่านี่ก็ซวยนะก็ต้องขายแล้วก็ไปซื้อแทนอ่ะทีเนี้ยถ้าจะเอา costume จริงๆเนี่ยโอ้โห costume เนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปยิงตัว tier สูงกว่าเลือดสิบสองอ่ะเพราะว่าตัวหนึ่งอ่ะ ชัดเลยมันไม่มีตัวหนึ่ง drop สองชิ้นถูกป่ะหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งตัว เกลือเนี่ยถ้าเกลือก็คือซวย ยิงปุ๊บ drop Panacea มาให้เราก็คือศูนย์ชิ้นต่อหนึ่งตัวก็มีถูกไหมฉะนั้นเนี่ยเราเห็นจำนวนตรงนี้เราก็รู้เลยว่าคือจำนวนตัวถูกป่ะครับเอางี้สรุปก่อนสายฟรีนะสายเติมน้อยเราหวังแค่ด้านบนพอไปเลือกเอานะครับว่าจะเอาอะไรบ้างนะผมว่าเราได้แค่สองในสามก็คือ Snow Little Angel นะครับ Angeling Hat แล้วก็ Angel Wing สองในสามที่เหลือเอาไปขายแล้วกันทีนี้ถ้าจะขายเนี่ยคือเราต้องดูก่อนว่าตลาดอ่ะเขาต้องการอะไรมากกว่าไงลองลองตีเป็นเพชรแดงให้คร่าวๆไหมชุดสีแดงอ่ะลองดูไหมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุด costume นะคำนวณตีเป็นเพชรแดงให้คร่าวๆเผื่อเพื่อนๆจะไปได้ไปวางค่าใช้จ่ายสรุปก่อนนะสายฟรีสายเติมน้อยหรือทุกๆคนเลยเนี่ยนะครับในระยะเวลาทั้งหมดเจ็ดวันของกิจกรรมเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถแลกสี่ชิ้นบนตรงเนี้ย สี่ชิ้นบนตรงเนี้ยไอ้ดาวเนี่ยผมว่าไม่ต้องไปดูนะผมว่าไม่สวยด้วยแล้วก็ไม่ได้เท่แล้วก็ไม่ได้บวกอะไรด้วยไม่ต้องไปเอาหรอก สามชิ้นบนแล้วกันเพื่อนๆจะสามารถแลกได้สองในสาม อ่ะแลกได้สองในสามนี่ผมการันตีเลยนะครับในระยะเวลาทั้งหมดหนึ่งอาทิตย์ อ่า burn โอดินเข้าร่วมกิจกรรม เอ็ม วี พี นะครับลง dungeon รายวันแล้วก็ทำ carnival นะ มันก็จะแจกมาแล้วผมเบ็ดเสร็จคำนวณให้แล้วนะครับเราจะสามารถแลกได้ทั้งหมดสองในสามชิ้นในนี้นะอ่าสองในสามทำไมผมถึงแนะนำให้แลกสองในสามเพราะว่าอันนี้มันก็สวยใช่ปะล่ะหรือเพื่อนๆจะแลกชิ้นเดียวก็ได้นะแล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแลกอันเนี้ยได้แน่นอนการันตีได้เลย Snow Little Angel ได้ทุกคนนะครับอันเนี้ยได้หมดทีเนี้ยถ้าจะไม่แลกสองในสามเออพี่แล้วผมจะแลกหนึ่งในสามแทนได้ไหมและอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็ไปแลกเป็นชุดสีแดงก็ประหยัดเงินไปได้เหมือนกันนะอ่ะเราไปคิดดูแล้วกันนะครับลองไปเวทดูนะฮะจะแลกแค่หนึ่งในสามก็ได้และอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเราไปเก็บตัวชิ้นส่วนหรือไปขายแล้วเอาไปตีเป็นเพชรแดงเอาไปแลกเป็นชุดสีแดงแทนก็ได้หรือชุดสีฟ้าก็ได้นะครับแต่ชุดสีฟ้าเนี่ย ราคาก็ตามเนี้ย ไหวไหม เจ็ดแสนหก แพงกว่ากะลาสีป่ะ แต่ชุดสีแดงผมว่าสบายๆนะสีแดงไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายสบายๆเลยแหละแสนห้าชิวๆนะครับเนาะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับสัตว์ขี่เอาอยู่ที่ตัวเองเลยเพราะว่าสัตว์ขี่ยังไงของก็ล้นอยู่แล้วเพราะว่าคนแลกน้อยมากคนมีมอไซค์มันก็ไม่เอาละหนึ่ง คนที่เป็นสายฟรีก็ไม่เอาแล้วสองมันคนไม่เอาเยอะมันเลยล้นขนาดนี้เป็น หกพัน ชิ้นแน่นอนแล้วก็ราคาน่าจะลงเรื่อยๆสำหรับของที่ใช้แลกสัตว์ขี่ฉะนั้นไปซื้อทีหลังได้นะคือตัวเนี้ยไม่ต้องไปยิงเลยเว้ยเพื่อนๆ ตัวที่เป็น พี โอ ดี กับ Mastering อะไร้สาระคือหลักๆเลยนะคือสองตัวล่างตัวเล็ก tier สามกับตัวเล็ก tier สี่อันเนี้ย drop ของที่น่าสนใจยิ่งตัวเล็ก tier สี่เนี่ย แจ่มเลยทำไม tier สองผมถึงไม่แนะนำทั้งๆที่ของมันแพงกว่าผมว่ามันน่าจะขายไม่ออกถามว่าพี่เอ้ยถ้าดูจากราคาเนี่ยทำไมพี่ถึงไม่ไปยิงตัว tier สองวะพี่ drop Snowman กับ Ice House พันเจ็ดเนี่ยพี่เยอะนะ เชื่อผมได้เลย เดี๋ยวอนาคตเหลือประมาณพันต้นๆพันสองพันสามลงเรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่มีคนเอาหรอกนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่มีคนเอา เพราะว่า ไอตัวสัตว์ขี่เนี่ยที่แรกอะส่วนใหญ่คือใครที่จะเอาครับสุลต่านถูกไหมสุลต่านหรือสาย costume ที่จะสะสมสัตว์ขี่ ซึ่งสัตว์ขี่ที่เอาไว้แลกมันไม่ใช่สัตว์ขี่ที่เป็นหมีขาวลากเลื่อนอ่ะมันเป็นตัว movement speed สี่อ่ะไอตัวเนี้ยจิงเกอร์เบลอ่ะซึ่งไอจิงเกอร์เบลมันก็มีโอกาส drop ที่ Go Angling ที่ผมบอกว่าสุลต่านส่วนใหญ่ถ้าจะเอาก็คือสุลต่าน แต่สุลต่านมันคงไม่ได้มาซื้ออันนี้แล้วแลกเขาก็คงไปยิง Go Angling แล้ว drop เอาถูกปะ แล้วดูในตลาด ตอนนี้น่าจะทะลักแล้วมั้งดูดิ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม
ลองคำนวณเล่นๆไหมว่าสมมติถ้าเราจะ costume ฟ้าเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาของกิจกรรมนี้กี่วันขยี้นิดนึงวันหนึงเนี่ยเราฆ่าตัวเล็กได้หมดสามสิบสองตัว tier สูงกว่าตัวเล็กเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณสักยี่สิบห้าตัวน่าจะได้นะเราใช้หมดเก้าร้อยชิ้นใช่ไหมสามร้อยบวกหกร้อยเป็นเก้าร้อยหารยี่สิบห้า <laughs> เราต้องใช้ เราต้องใช้เวลากิจกรรมนี้ทั้งหมด สามสิบหกวัน <laughs> สามสิบหกวันถึงจะ ได้ชุดฟ้าแบบ ทำเองกินเองชงเองอ่าสบายใจอันนี้ยังไม่รวมเกลือนะ